โอเค คลิปนี้ ไม่เชิงคลิปเลสล่าหรอก ผมก็จะไม่ใส่ intro แล้วกัน เพราะมันไม่น่าใช่เลสล่า เรียกว่าเป็นคลิปชี้แจงละกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับช่องของผมในปี 2021 นะครับ อย่างแรกเลยครับ คือรายการมีผับ กับรายการ TikTok สองรายการนี้นะครับ จะมาคู่กันในช่องผมนะครับ ก็คือจะสลับเว้นสลับกันคือแบบสมมติลงคลิปมีภาพ
ซื้อปลามาเลี้ยงกี่ตัวตัวก็ตายหมด
คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปแบบคลิปทั่วไปนะครับคลิปที่แบบผมจะลงทั่วไป
ไม่เป็นกอไก่ขอไข่เลย
ถัดไปก็เป็นคลิป TikTok และคลิปต่อไปก็คลิปทั่วไปอีก
ตามรูปวัตถุ
แล้วก็วนมามีมภาพประมาณนี้ก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ
เอาไหนดี ขอถาม
อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2021 นะครับ ผมจะลงแบบนี้นะครับ ลงคลิปนี้นะครับ แต่ผมก็ยัง ว่า กำหนดเวลาลงหรือว่าวันที่จะลงเนี่ยได้ไม่แน่ชัดเท่าไหร่เพราะตอนนี้ผมยุ่งนะก็เอาเป็นว่าช่วงเวลาลงก็ยังไม่แน่ชัดนะก็อาจจะลงแบบเหมือนเดิมไม่แหละแบบ2คลิปต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็รายการใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในที่ผมคิดไว้นะก็คือเป็นรายการที่แบบว่าผมนะครับจะ วาดรูปให้คนดูนะครับ ปิมคุงหรือเปล่านี่ปิมคุงหรือเปล่าเนี่ยฮะวาดรูปให้คนดูเนี่ยไม่ใช่ที่ผมจะวาดรูปให้คนดูนะครับเป็นภาพที่ผมจะตั้งใจวาดนะแบบจะวาดเหมือนจริงเลยเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนที่แบบว่าชอบวาดรูปไปแล้วนะครับผมจะพยายามวาดให้เหมือนจริงที่สุดซึ่งก็ไม่รู้ว่ารายการเนี้ยจะมาเมื่อไหร่นะครับอาจจะแบบช่วงแบบว่ากลางปีนี้นะครับคือผมไม่รู้อ่ะผมไม่สามารถกำหนดเวลาได้นะครับแต่ก็ที่ผมคิดไว้นะก็จะมาแบบว่าเดือนละครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้จะมาเดือนละครั้งนะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรที่มันมากมายแล้วก็หวังว่าผมจะได้แสนซับ นะ มันควรจะได้แสนซับตั้งแต่ปีที่แล้วละรู้สึกว่าต้นปี 2020 เนี่ยผมจะติดอยู่ที่ประมาณ 80,000 มั้งไม่ 70,000 ก็ 80,000 นี่แหละผ่านไป1ปีเพิ่มมาแค่ 10,000 เองเหรอวะ บ้าไปแล้วซับเพิ่มช้ามากอัตราก็จะเริ่มโตช้ามากนะหรือว่าจะเป็นเพราะว่าผมทำคลิปไม่ฮาเลย ผมทำคลิปไม่ดีแล้วผมจะปรับปรุงให้ดีที่สุดผมพยายามนะถึงผมจะขี้เกียจตัดก็เถอะแล้วถ้าถามว่ารายการ Clickbait กับจบโชย ยังจะมีอยู่ไหมมีครับมีนะแต่ Clickbait เนี่ย ผมจะไม่ทำแล้วนะครับเป็นรายการที่แบบว่าจะปล่อยหายไปเลยปล่อยให้หายไปเลยรายการ Clickbait แต่โจโฉย จะมาอยู่นะครับก็จะเป็นแบบว่าเป็นไทป์ของแบบว่าคลิปทั่วไปนะครับก็อาจจะมาแทรกประมาณนี้ก็จะมีมีมภาพทั่วไป TikTok ทั่วไปมีมภาพทั่วไป TikTok ทั่วไปอย่างนี้ครับไปเลยครับคลิปนี้ไม่ชี้แจงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม นะ บาย